สวัสดีมิตรรักแฟน Tokyo Ghoul Awakening ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเซิร์ฟผมอาริมะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการจัดกันประมาณ 200 roll นะก็ตอนนี้เตรียมเพชรมาอยู่ 90,000 กว่าๆนะแล้วก็มีตั๋วอีก 43 ใบนะรวมๆเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ200 roll แล้วก็คลิปเนี้ยกะว่าจะทำเป็น EP 1 ไม่แน่ใจว่า EP 2เนี่ยจะมาตอนไหนเพราะผมคิดว่าเวลามันยังเหลือประมาณ 10 กว่าวันน่ะเราน่าจะสุ่มได้อีกสัก100 roll ประมาณเนี้ยรวมๆแล้วตู้เนี่ยผมว่าเราน่าจะโดนไปสัก300 roll อ่ะแต่ว่า EP 2อ่ะไม่แน่ใจว่าจะมาช่วงไหนนะแล้วก็อย่างที่บอกไป <laughs> ไม่รู้จะมาช่วงไหนแต่ว่าน่าจะอยู่ในระยะเวลาเนี่ยแหละภายใน10วันเนี่ยแหละยังไงก็น่าจะมาได้อยู่แล้ว 60,000 เพชรใน10 วันเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเติมแล้วก็พวกตั๋วเพิ่มอีกนะก็น่าจะได้อยู่แหละแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะมาวันไหน EP 2 อันนี้อ่ะก็เอา EP 1 ไปก่อนแล้วกันประมาณ200 roll ได้วันนี้อ่ะโอเค ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการโหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7 Game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะเราต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอป x7 Game ก่อนนะครับผมใครที่เป็น iOS สามารถกดโหลดของ iOS ได้เลยแล้วก็ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้เลยนะแล้วก็หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็พิมพ์ทางด้านของ Tokyo Ghoul Awakening C ได้ในตัวแอปของ x7 Game ได้เลยนะ หลังจากโหลดเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพอเรากดเข้าเกมมาเนี่ยมันจะอยู่หน้าล็อกอินให้ใส่อีเมลให้ทำการกดข้างล่างที่เป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมล1ครั้ง หลังจากกดเสร็จปุ๊บเราก็กรอกอีเมลของเรานะหลังจากกรอกอีเมลเสร็จให้กดทางด้านของการรับรหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถเอารหัส6ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสแล้วก็กดเข้าสู่ระบบกดเลือกเซิร์ฟกดยอมรับรายละเอียดของทางตัวเกมแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับผม หลังจากดูวิธีการโหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะมีคนถามมาว่า ใน store ก็มีทำไมถึงต้องมาโหลดของ x7 Game ให้ยุ่งยากงง ผมก็เลยบอกไปว่าใน X7 ใน store มันไม่ได้มีคูณ10 เหมือนใน x7 Game แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ามันโหลดคนละ store กัน store ไทยกับ store จีนแต่ว่าเกมเนี่ยมันคือเกมเซิร์ฟ global เหมือนกันก็คือโหลดแค่คนละแหล่งแต่ว่าเรามาเล่นกันอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันคือเซิร์ฟ global แต่ว่าใครที่โหลดของ store ไทยเนี่ยไม่สามารถย้ายมาของx7 Game ได้ถ้าจะเอามาของ x7 Game เนี่ยคุณต้องสมัครใหม่เพราะว่าวิธีการสมัครเนี่ยมันต่างกันอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าของ x7 Game เนี่ยมันมีระบบคูณ10คูณ10ก็คือทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาเล่นไปได้หลายเท่าตัวประมาณ 1-2 เท่าตัวหรืออาจจะมากกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่แบบว่ามีเวลาไม่เยอะแล้วแบบว่าอยากเล่นเซิร์ฟใหม่ๆจะได้แบบตามคนอื่นทันหรือไม่ก็เพิ่งจะมาเล่นอ่ะผมแนะนำของ x7 Game อ่ะได้วิธีการเติมของ x7 Game เนี่ยก็สามารถเติมได้ปกติ เราสามารถเติมหักจากของไอ้นี้ได้เดี๋ยวนะผมขอกดดูสักแป๊บ เราสามารถกดเติมแล้วก็หักจากของ True Money ได้หรือไม่ก็หักจากของธนาคารได้นี่อ่ะเนี่ย Bank Transfer PayPal บัตร credit card หรือไม่ก็ True Money คือมันก็เติมได้เหมือนกันนั่นแหละไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเนี่ยผมก็เติมไปจน VIP 7 แล้วนะ VIP 7 แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะนี้อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเปิดก่อนแล้วก็ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอเจิมด้วยนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยอันนี้ก็ไม่ได้อีก8ใบอันนี้มี29อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะตู้อุตะไม่น่าจะได้เปิดแล้วแหละมาแต่ว่าก่อนอื่นขอนี่ก่อนแล้วกัน ร้านคานิวัล อันนี้อ่ะ 2,000 แต้มผมมีอยู่ 3,600 2,000 แต้มแลกอาวุธของอาริมะซึ่งมันจะมีโอกาสได้ระดับ SR SSR แล้วก็ UR นะแล้วก็อันเนี้ยไม่ได้มี limit ในการแลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่คนละกันว่าจะแลกอันไหนแต่ว่าผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยไปแลกอันอื่นเนี่ยน่าจะคุ้มกว่าแต่ว่าอันนี้มาลอง test ก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่านะนี้ถือว่าเป็นการชิมลางแล้วกันมา1 2 3โป๊ะ SR อันนี้กากสุดเลยนี่หว่า อันนี้ถือว่ากากสุดเลยนะ SR เนี่ยเพราะปกติมันมี SR SR แล้วก็ UR โอเคเสียแค่นี้พอมันแลกได้เรื่อยๆนะเนี่ยไม่ได้จำกัดแต่ว่าเดี๋ยวผมแลกแค่นี้พอเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บแต้มไว้แลกอันอื่นเพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากกว่านะแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นการใช้ดวงในการ แลกอีกอย่างคืออาวุธของตัวละครอย่างนั้นอ่ะมันสามารถแลกได้ในกล่องสมบัติอันนี้เนี่ย อาริมะก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีอาริมะเนี่ยตัวอาริมะแสงเนี่ยมีให้แลก มีให้เปิดในนี้มีโอกาสได้ซึ่ง rate เนี่ยมันแล้วแต่ดวงคนแล้วก็ อย่างพวกอุตะอย่างเงี้ยก็มีให้แลกแล้วส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน ส่วนตัวเนี่ยผมอันดับของอุตะเนี่ยอยู่ที่อันดับ20แต่ว่าผมมาเปิดไอกิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ได้ของอุตะมานี่ได้ของอุตะมาก็ถือว่า ฟรี ชิวๆแล้วก็ของคาเนกิเหมือนกันผมได้อันดับ2แต่ว่าผมก็มาเปิดจากกิจกรรมเมื่อกี้ได้ของคาเนกิของจูโซผมได้อันดับ2ผมก็มาเปิดจากกิจกรรมเมื่อกี้ได้ UR เหมือนกันคือหลายๆตัวเนี่ยมันได้ UR ค่อนข้างง่ายนะผมคิดว่า rate มันก็ไม่ได้แย่นะนี่อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดนี่ก่อน น่าจะประมาณ200 โล ส่วน rate ของได้ ของรางวัลเนี่ยตัวละครเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเนี้ย 1% แล้วก็ตัวอื่นเนี่ย 0.18 แต่ว่าโอกาส 95% เนี่ยที่มันจะ drop ของที่แบบค่อนข้างมีประโยชน์มากต่อให้เป็นเกลือเนี่ยมันก็คือเกลือฮิมาลัยอ่ะมันค่อนข้างมีประโยชน์อย่างอันเนี้ยเป็นของอัพตัวละครอัพดาวตัวละคร1จนถึง5ดาวแล้วก็ตั้งแต่6ดาวขึ้นเอ้ยตั้งแต่เอ้ยอันนั้น1ถึง6ดาว มัน6หรือ5ดาววะนั่นแหละแล้วก็อันเนี้ยคือสากลทะลวงก็คือพวกตัวละครที่แบบเป็น rank ตั้งแต่D ลบหรือว่า D ขึ้นไปอ่ะเราสามารถใช้เนี่ยในการอัพได้ก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะแล้วก็ของอื่นเนี่ยอย่างพวกเนี้ยไว้อัพขอบเขตตัวละครอันเนี้ยไว้อัพอุปกรณ์ตัวละครได้แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยศักยภาพสุ่มเลเวล3แล้วก็มีเลเวล4แล้วก็มีกล่องของอื่นอีกมันถือว่าค่อนข้างดีมากเลยบอกว่าใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ๆหรือไม่ก็กิจกรรมอนิมะเนี่ยใกล้เข้าเนี่ยผมแนะนำให้ดองมารออันนี้ดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเปิดได้แบบดีๆหน่อยอ่ะเราเปิดได้แบบพวกของอัพดาวเนี่ยมันก็ดีกว่าการไปเปิดเอาตัวละครธรรมดาประมาณนี้อ่ะมามัวแต่พูดพร่ำอยู่นั่นแหละจะไป10 roll แรกโป๊ะอ่ะกูต้องคนนี้ก่อนโอเคไป เฮ้ยอันนี้ได้ปะได้อยู่ดิ มาหนึ่ง โอ้โห กระเทยหลงรักโอเคเวล150นี่เวลแค่65อยู่นะไป150ถือว่าโอเคประหยัดได้เยอะแล้วก็ของอื่นอะได้นี้เลเวล3มาโอเคไปต่อ10 roll อันนี้น่าจะเกลือนะไม่ได้อะไร โอ้ได้เลเวล4ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่ ไปต่อโอ้อันนี้ก็เกลือ โอเค ไปต่อเอ้ยอุ้ยอันนี้ SR 2ตัวขึ้นว่ะ2โอเคมา ชูโอเคก็ยังพอได้ใช้อยู่ ได้ชูกับเหรียญอันนี้ในการอัพดาวสากลก็คืออันอัพดาวนั่นแหละอย่างพวกตัวละครแสงมืดอะต้องใช้2อันผมมีอยู่แล้วอันนึงก็เนี่ยได้อีกอันนึงก็ถือว่าโอเคอยู่นะอันนี้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ไปต่อโลที่50โป๊ะโอเคอันนี้เกลือ มาไปต่อ60เกลือ ไปต่อ70อันนี้ได้อยู่ มา1ตัว อันนี้ไว้อัพหลังจาก6ดาวขึ้นไปโอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะผมต้องการอยู่เอามาอัพคาเนกิให้ระดับ 3S อยู่นี้มาไปต่อโป๊ะโอเคเกลือ โอ้จบตีเอ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นะเลเวล4แจ๋วอยู่อ่ะมาไปต่อ90ได้อยู่ มา โอเคสวย ถือว่าได้ถือว่าดวงดีแล้วนะอันนี้ถือว่า ดวงดีอยู่90 โลได้มาตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เราได้ของอัพมาอีกอันนึงลงอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้อาริมะผมอ่ะได้1ดาวชัวร์ๆแล้วเพราะว่ามีของอัพอยู่ มา โลที่100 100แล้วก็เดี๋ยวเราการันตีจากเนี้ยหนึ่งมีโอกาส 24% ถ้าได้อาริมะมาก็ถือว่าแจ๋วอยู่แล้วก็ถ้าได้การเลือกอันนี้เหมือนมันจะเลือกพวกจูโซได้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนั้นอ่ะไปต่อ10โลที่100โป๊ะเฮ้ยได้อยู่ SSR มาได้เปล่าอีกสักตัว เป็นไง2ตัวติดว่ะ เฮ้ยดวงเรามันก็เอาเรื่องอยู่นะ2ตัวติดโอเคกล่องนี้ก็ สักตัวไปเป็น3ตัวไปจบๆเนาะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันถือว่าโอกาสออกมันเยอะสุดเลยเนี่ย 40% อ่ะถือว่าโอเคอยู่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน เดี๋ยวนะผมขออนุญาตออกไปดูก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันเลือกอุตะได้หรือเปล่านะผมอยากได้อุตะ มันเลือกอุตะได้เปล่า เดี๋ยวนะอ๋อไม่มีอุตะฮะมีถึงแค่จูโซ มีถึงแค่จูโซนะแล้วก็อ๋อคานิกิมันก็ไม่ได้มีนี่หว่า มีถึงแค่ มันก็เป็นแค่ตัวธรรมดาตัวธรรมดาแล้วก็มีอันนี้2ตัวแล้วก็เป็นจูโซโอเคเพราะว่าอาจจะเอาตัวนี้หรือไม่ก็จูโซ2ตัวหรือตัวขวาดีว่าเอามาปลดความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยคิดมา เดี๋ยวอนุญาตนะขอนี่กดนี่แป๊บนึง โอเค มา ไปต่อไปต่อ เมื่อกี้ครบ100แล้วเนาะอันนี้เรามีอยู่59,000โอ้ขาดไป700แฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนโลสุดท้ายเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่อมาไปต่อโลที่110โป๊ะโอเคอันนี้เกลือ ไปต่อเอ้ยอันนี้2 SR ว่ะ โอเคมา อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ลิเซ่ตอนนี้น่าจะเป็น A บวกแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือ A ไม่แน่ใจว่า A ธรรมดาหรือ A บวก มา โทกะเอ้ยโอเคเอ้ยอย่างน้อยมันก็ได้ตัวละครได้ใช้นะไอ้2ตัวเนี้ยผมยังได้ใช้เป็นทีมหลักอยู่นะก็ถือว่าโอเคอยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไปต่อ อันนี้เกลือ เอ้ย ไม่เกลือเหรอได้ตัวละครเหรอเมื่อกี้ดูเหมือนมันไม่มีสีลุงนะหรือว่าผมตาฝาดไปก็ไม่รู้นะโอเคไปต่อระดมโป๊ะนี่ได้อยู่นะ บางช็อตผมอาจจะตาฝาดเบลอๆไปหน่อยนะ ใครวะเนี่ยโอ้โห เมื่อวานก็เพิ่งออกมานะตัวนี้มาอีกแล้ว ไปต่อเอ้ยมารัวๆว่ะ AR ขอแบบของอัพดาว 1-6 ได้ปะ โอ้โหลิเซ่แก อยากได้ของอัพดาวอ่ะไออัพ 1-6 อ่ะ จะได้เอาไปอัพอาริมะหน่อย ไปต่อโลที่160โอ้เอ้ย2 AI ก็ป่ะ มันมีโอกาสออกมากกว่า3ป่ะเนี่ย เอ้ย โอ้โหแต่ละตัวสุดยอดเลย ไปต่อเอ้ยได้อยู่รัวๆว่ะ SR มา โอ้โหไอ้เหี้ย ขยันเอามาจริงๆเลยตัวประกอบเนี่ยไปต่อ โลที่80อันนี้เกลือ มาอุ้ยเดี๋ยวนะ โอ้เลเวล4เลเวล4 2อันเลเวล3 3อันเฮ้ยแจ๋วอยู่หน้านี้ ไปต่อโลที่90โป๊ะโอเคเกลือ เกลือแล้วก็ขาดอีก10เดี๋ยวนะขาดอีก10เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราตัดมาตอนที่เราไอ้นี่แล้วกันมันขาดอยู่แค่700ไม่น่าจะนานหรอกแป๊บหนึ่งโอเคไป โอเคมาได้แล้วสำหรับ800เพชรที่ต้องการนะโหกว่าจะตีกว่าจะหาได้แม่งโคตรนานเลยมา10 โลสุดท้ายของตัวละครอาริมะEP 1แล้วกันนะนี้อ่ะก็10 โลท้ายเราลุ้น2อันลุ้น10 โลอันนี้แล้วก็ลุ้นกล่องอันนี้อีกว่าจะได้อะไรนั่นเองนะเอาจริงเนี่ยกล่องเนี่ยถ้าไม่ได้ตัวละครอ่ะผมอยากได้เป็นทางด้านของเศษอัพดาวสากลอ่ะหรือเอาจริงอันเนี้ยมันก็ดีนะของเลือกจูโซมาตัวหนึ่งอ่ะแต่ว่าได้อาริมะมาดีกว่าเยอะเลยมาจัดไป10 โลสุดท้าย โป๊ะเอ้ยสองลุงอ่ะ2ลุง ต้องได้แล้ววะ เออโอเค ไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะไอ้พี่น้องบินเนี่ยแม่งมาทุกคลิปจริงๆเลยคลิปสุ่มมาประมาณแบบ 3-4 คลิปอะ ไอ้พี่น้องบินนี่มาทุกคลิปเลยจริงๆนะนี้ เอ้ยโอเคมา 24% จัดมาอาริมะอาริมะ โอ้ไอ้เหี้ยตั๋ว โอ้แต่ว่าพอเข้าใจได้แหละว่ามันโอกาส 40% นะโอกาสแม่งเยอะสุดเลยอะแต่ว่าโอ้โหได้2รอบเลยก็เกลือไป โอเคอะแล้วก็เมื่อกี้อยู่ครบจนมันออนไลน์ได้อันเนี้ยมา16ตั๋วได้มั้งแล้วก็รวมกันเก่าที่เรามีนะมาแล้วมาสู่วันนี้20ตั๋วเป็นการปิดคลิปไป โอเคเกลือ จะบิ๊กอันนี้ก็เกลือโอเคโอ้โหสุดยอดยับหมา ก็ถือว่า เดี๋ยวนะ เราได้มากี่ตัวนะ เราได้ตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ เราได้อาริมะมา1เราได้อาริมะมาหมด3ตัว ก็เปิดไป200 โลได้มา2ตัว เอ้ยได้มา3ตัว ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะว่าคุ้มหรือเปล่านะ แล้วก็เปิดกันไปคนละเท่าไหร่ได้มากี่ตัวบ้างนะ ลองมาแชร์ประสบการณ์ความเกลือได้นะว่าใครได้เกลือมากเกลือน้อยหรือว่าเกลือฮิมาลัยกันนั่นเองนะนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ทางซ้ายพิมพ์ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม